พี่แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ ด่างขาวๆนี่ ใหญ่แค่ไหนมาดูกัน นะ
ดีเลยนะ
นะ
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า เช้าวันเสาร์เนาะ
จ้า
โอ้บรรยากาศ มีน้ำหมอกเนอะพี่น้องขาวๆฟ้า
น้ำหมอก น้ำค้าง
น้ำหมอกน้ำค้างหมอกลงให้แหละหมอกลง
พาพี่น้องมา
หาเห็ด
อีกชนิดหนึ่งที่เราไม่ได้มานานเลย
นานมาก
บ่อยากให้พี่น้องเบื่อ
ครับ
อย่าซ้ำกันเลยเห็ดแต่ละวันมื้อนี้มาหาเห็ดเผาะจ้ะพี่น้องจ้า
มาลุ้นกันพี่น้องสิมีหรือบ่มีครับ หมู่แรกพี่น้อง ฝนเพิ่งตกเราเห็น ง่ายนะสติ๊กเนาะ
อ่อนได้บอกเคนนิ่มๆ
อ่อนบ่
ให้ดิ
อุ้ย
เห็ดหาก็ออกอุ้ย
หนูปักไง
ดิสี่หน่วย พี่
พากันเสี่ยงมาเบิ่ง เพราะว่า
บ่ได้มานานมากเลย
ไม่ได้มานานเนี่ย
ออกเบิดปีจ้ะพี่น้องเห็ดภาคใต้นี่
เชื่อลาย
เชื่อ ไป
หาต่อหาต่อ
อุ้ย มีอะไรกินแล้ว
น้อยเนอะใหญ่
ป๊าดมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
เราเห็นเพิ่นง่ายอยู่เนาะเพราะว่า
เมื่อวานฝนตก
ฝนตกแรงและน้ำ ล้างชำระเห็นหลังเพิ่นขาวๆเลย
เก็บเห็ดหลังฝนตกเมื่อวาน มันก็จะประมาณนี้จ้า
เห็นง่าย
อ่อนหรือแก่นิ่มๆนิ่มๆ
เห็ดเผาะฝ้าย เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
วิ น้องหมามาทักทาย
น้องหมาที่กัดเอวผมบอก
บอกเกเลยผู้ เป็นก้อนอยู่ แก่แล้วบ่หมูนี่เนาะ
แก่แล้ว หมูแก่หมูอ่อน
แก่บ่มากกำลัง
กำลังมันละ
มัน ไปหากันต่อจ้า จะก้อนใหญ่ๆ
ทางน้ำนี่เนาะ
แม่น
ทางน้ำไหล หาทางน้ำนี่ดิ เป็นก้อนเป็นกลุ่มเนาะ
หินเจาะตา
ไม่เห็น
แถวนี้มีวัวบ่
โอ้ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่เราเห็นตรงนี้สติ๊ก เปิดแล้วนะ กำลังปูดแบบนี้เลยพี่น้อง นี่
หลายพร้อมนะแล้วสติ๊กสิขูดให้เห็นขาวๆ นี่ เต็มเลย รอบนี้บ่ต้องอันนี้เลยเนาะ
<laughs>
บ่ต้องควัดหาเลย
ไม่ต้องควัดหายาก ระเบิดขึ้นมาแบบนี้เลย
นี่
พอได้ล่างแล้วได้ลายแล้ว ขี้ตมติดขนาด <laughs> เท่า
ค่ะแต่ปัดหินพี่น้องเอ้ย หลายอีหลี
ไหนดี
หินหรือตัวไรบ่ ที่มันเจาะของพี่น้องมันคันๆนั่นนะมันกัดเฮาเลย ไปเดินหากันต่อจ้ะ
ฝนตกแสดงว่าเมื่อคืนน้ำขังคักขนาดได้นี่เนาะ
น้ำขังจ้ะ
น้ำขังเลยแหละ
บ่อนี้บ่อน้ำท่วม
นี่ดูสิ
คราบน้ำ
นี่ครับ เหมือนทางพ้นทุกมีอีกอะ เป็นกลุ่มเลย
น้องจ๋า อุ้ยเห็ดออกขนาด
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเนาะ
นี่
พอดี ดีมัน <laughs> เกือบเก๋
เกือบแก่ อุ้ย
เรื่องมาเบิ่ง
ไม่ได้มาเบิ่งเลย มาถึงก็เห็ดปวกออก แก่ก็กินแหละงานนี่พี่น้องเอ้ย นะ มันบ่ได้แก่จนเป็นผงเนาะมันกำลังเริ่มแก่จนนี้ดิแต่คนเคยเก็บเห็ดเพาะสิรู้จ้ะ ดิ
นี่อ่อนสติ๊ก
หน่วยอ่อนก็อ่อนพี่น้องนี่
ขาวจั๊วะเลย
อ่อนอุ้ย
อ่อนอ่อน
หอมมากเลย ออกเยอะมาก
นี่สติ๊ก
นี่เด้นี่เด้
เปิดยากก่อนโอ้ยยันอ่อนอยู่แถวนี้ นะ
แผ่นลูก
มันขุดยากมันงัดเลยเพราะว่ามันเป็น ดินแบบนี้
เบิ้ง
มาเด้อ
ใครออนซอนนำสาวติ๊กอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์สาวติ๊กหน่อยเด้อจ้า ฮะพี่
นี่บอก <laughs> ลามมาเลยเนาะ
นี่บอกแค่เหยียบอยู่พี่
เห็นเหยียบอยู่ตรงนี้
ตอนล่างเขาไปเลือกเอาจ้ะ อันใดแก่แห้งเขาก็จะเอาถิ่มเนาะ ตอนล่างไปเลย
ดินระเบิดเนาะ
เต็มเลย
ระเบิดดินแยกเดี๋ยว
หลาย
สารพัดเห็ดให้กินอีกแล้วพี่น้อง
เยอะมาก งัดกันมันมือเลยจ้า เมื่อวานกินเห็ดผึ่ง เมื่อก่อนกินเห็ดปวก มื้อนี้กินเห็ดเผาะ เห็ดเผาะเห็ดถอบ เกิดใต้ต้นพะยอม
เสียงมาแล้วนี่พี่น้อง ไม่ได้มานานมากเลย
มาพี่
ว้าวเนาะ
ว้าว
เป็นลูกเลยสติ๊ก
น่ะ ไป แม่นหมดเลยด้วยจ้ะนี่ พี่เริ่มจากพี่บอกคิด เห็นตกมันเห็นเพิ่นง่าย
เป็น ใหญ่ๆเลยเนาะ
เพาะฝ่ายด้วยจ้า
นี่ก็แม่น
พี่น้องบางพื้นที่เพิ่นเดินเห็ดเพาะแกบ บ้านเพิ่นก็มีหลายบางพื้นที่เพิ่นก็บ่กินจ้ะ เพิ่นเลือกได้เพิ่นมีเห็ดเพาะหนัง แต่บ่กินสติ๊กบ่มีเพาะหนังจ้ะพี่น้อง เพาะหยังก็กิน
ข้าก็กินแหละงานนี้
เยอะมากคุณน้อง เป็นลา พี่บอกเห็น เอ๊ะ
หนาม
หนามมายาลาบ มันปูดอิดปีดอยู่นี่
นี่ดิ นี่เนี่ยสติ๊กเต็มเลยคุณน่ะ
เลย
หลังตะกร้าสติ๊กทั้งหลาย
ไปพี่น้องจ๋า
เรียกว่ามันมือ
แต่ติดย่านอย่างเดียวย่านแต่มันแก่นี่แหละ
บ้าตัวอ่อนก็มีอยู่
เนาะ
เลือกเอาพอได้กิน
ตัวใดแก่สติ๊กจะเอาไปทำเสื้อนำเอาไปหว่านไว้ ต้น
พยอมอ่ะ
บ่มีต้นพะยอมแถว แต่ต้นตะเคียนนี่ละ
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย
เป็นฟาด
นี่ใต้นี่
แล้วลามมาพี่น้อง
ไม่อ่อน
อ้าย
ขาวชั่วเลย
นี่พี่น้องมันอ่อนมันอ่อนมันบ่ได้แก่
ไม่ได้เก
ค่อยเว้าเด้อพี่น้อง พอดีข้างบ้านเพิ่นมีหมาน้อยมันสิเห่าเฮา บ้านคนบ่ไกลจ้ะแต่พี่น้องคนใต้เพิ่นบ่กิน เห็ดชนิดนี้หั่นเนาะ
แม่น
งัดกันมันมือเลยจ้า มันใช่หมดเลย นี่ นี่
โอ้ยนี่ดิสติ๊ก เต็มหมดเลย ดูดิ
ผู้ด่างขาวๆผู้
โอ้เต็มหมดเลย
พุ่น มันจะบ่เต็มตะกร้าของตีบ่เคนมือนี่ นี่แม่นเบิดเลยได้นี่เนาะ
แม่นหมดจ้ะ
อ่อนได้แบบนี้บ่เคนเลย ไหนมีบ่ ป่าใบยะลาบดิ
โอ้หมูนี่
เอ๊ะนี่พี่น้องจ๋า อุดปูดอยู่นี่แม่นมันเด้อนี่ ดิ
ก้อนเลย
น่ะนี่บักใหญ่ น่ะ เต็มกำ
เนาะ ทั้งหลาย บ่ผิดหวังมามื้อนี้
เฮ้ย หมานที่สุดเท่าที่เคยมาเก็บได้นี่ อีหลีพุ่นเธอติ๊กเห็นมันแล้ว
นึกว่าสิเหี่ยวซะแล้วมื้อนี้ มันอยู่แบบนี้
ดิ มันใหญ่ สองหน่วยจ้ะนี่ดิ มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ ผู้ใดอยากนำมาเด้อ นี่ ป๊าดบอกเค้นหน่วยเดียว นะ
ไง
กินเบิดปีพี่น้องจ๋าอยู่ภาคใต้ฮะ
ฝนและแดด แดดและฝนและออกแน่ ออกแน่นอน ถ้าฝนบ่ตกแสดงว่าดินระเบิดขนาดได้แถวนี้นะ
แม่นจ้ะ นะ โอ้ยนี่มันก็พอฮี
เจาะหูเจาะตา
พี่ นะ พี่แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ ด่างขาวๆนี่ ใหญ่แค่ไหนมาดูกัน นะ
ดีเนาะ
นะ นะ
คุ้มค่า คุ้มค่าเนาะ เต็มเลย
แงงแงงแงง นี่แม่นเบิด ออนซอน ออนซอน โอเคเลย พี่น้องนี่ นี่ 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 ตามมาพี่ พี่ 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 พุ้น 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 พุ้น
เป็นก้อน งัดมันมือ มันมือสาวติ๊กอีกแล้ว
แต่บ่มันล่างปานใดพี่น้อง
ดินแบบนี้ แช่น้ำไว้ยาวๆ กลับไปแช่น้ำเลยได้ดิ
ดิ ป๊าด
ได้หลายขนาดมือนี่พี่น้อง โอ้ ในตะกร้า โอ้ หลายคัก
พี่ พี่ บอกเฮ็ด บ่อนนี้หัน ถ้าพี่น้องจำได้มันสีแปนเด้อจ้ะ มันสิเป็นโล่งๆ พาน้องเจ้านายมาเก็บตะกี้หั้นเนาะ นะ สาม สามหน่วย
ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ทะลึกครับ
หนึ่ง
เจออีกหมู่หนึ่งเนาะ
ดินปูดๆ ขึ้นมานี่ เมื่อกี้บอกเคนนี่แตกดอกนึง อ่อนคัก
อ่อนคักหมู
แม่นเบิดเลยนี่ นี่ก็แม่นเด้อนี่ เด้ โอ้ย ขี้ตมโอบ มาเจออีกหมู่นึงจ้ะพี่น้อง นะ หน่วยใหญ่ๆพุ่นนะ ป๊าด
หน่วยนี้เด้อ
ที่เขียนหน่วยนี่แหละ ฝนล่างมัน เออเท่าแล้ว ใหญ่ขาวๆแบบนี้ อุ้ยได้หลายเลยได้พี่น้องจ้า
ครึ่งตะกร้า นักขนาดต้องใส่นักดิน ดินโอบ
แต่เห็ดเผาะเด้อนี่เด้อ มันค่อยไปเขย่าเอาในน้ำจ้ะ
เวลาล้างน้ำพี่น้องต้นพยอม ใต้ต้นพยอม หมุนผลงาน
เยอะมาก เท่าที่เคยเก็บมาเลย
อ่อนๆที่
นี่อ่อนๆ
ขาวๆเป็นอ่อนได้แหละ
ลูกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องจ๋า แม่นหมดเลยด้วยนี่
เดี๋ยวค่อยไปใส่ตะกร้าล้างเพราะว่าดินหลาย
ดีใจมากเลยมื้อนี้ได้หลายอีหลีจ้ะ
ได้หลาย
แกงหม้อบักใหญ่พอเลยนี่ พี่หน่วยใหญ่ๆพร้อม
เก่งสู่กันกินอยู่เฮือนแบบนี้ครับเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
จ้า สวัสดีจ้า